สวัสดีครับ ตอนนี้ลุงมาถึงบ้านแล้วนะครับ โอ้ไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อนึกว่านี้คล้องไว้
ได้อยู่ค่ะ
ไม่ได้คล้อง
เชิญเลยค่ะ
ไม่เอาเปิดประตูให้นะครับน่ารักมากเลย โอ้ลุงมาถึงแล้ว โอ้แดดครับวะแดดแรงมาก
แดดมากเลยค่ะวันนี้แดดร้อนมากเลย ก็ถอยเข้าไปแล้วนะคะ ยึดเลยนะ
เดี๋ยวมันทางม้าลายเลย
แต่เอ็มหนีไปไหนมาเนี่ย แต่เอ็มไม่บอกหนูสักคำหนึ่งเลยนะหนูได้ไปเสียงดังช่วย
เสียงดังอยู่ไหน
ฮะ อยู่ที่วัด
โอ้ยวัดเขาไม่ให้เสียงดัง
อ๋อวัดไม่เสียงดัง
ข่าวดีข่าวดี ขึ้นมาขึ้นมาลูกพี่ ขึ้นมา
อ่ะ
ขึ้นมา ขึ้นมามีข่าวดีได้มีข่าวดีไปทำ เรื่องรถเรื่องรถ สัมภาษณ์ได้สัมภาษณ์
ครับ
ได้ยินข่าว
อะไรนะ
ข่าวดี ข่าวแว่วว่ามีข่าวดี
ลุงจะเอารถมาวันนี้เหรอ
อันนี้ต้องไปถามลุง
ไปถาม
ถามไอ้ถาม
ถามป้าก่อนนะครับ ป้าครับ
โอ้ย
มาหาใส่กล้องไหมเอ่ย จังไหน
ไม่ง่วงนอน
มาสัมภาษณ์เนี่ย
ถ้าเหนื่อยเลยเหรอได้รถใหม่แล้วง่วงนอนเลย
ลุงป้าถึงว่าแล้ว
ได้รถใหม่แล้วง่วงนอนเลย
อะไรก็ง่วงนอนง่วงเหงา
ใช่คุณรถมันจะง่วงมาก
ก็มามาส่งข่าวให้ผมเลยนะครับ
เดี๋ยวเราฟังจากปากลุงนะ เดี๋ยวฟังจากปากลุง
ข่าวให้ผมว่ารถมาแล้วนะครับ
รอลุงรอลุงรอความชัดเจนจากลุง
รอความชัดเจนจากลุงนะ
แต่ที่นี่ได้แล้ว
ได้แล้ว
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
อ้าว เรามารอ
รอรอฟังจากลุงรอฟังจากลุง รอฟังความชัดเจนจากลุง
ทุกท่าน เออ
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ
อะไรนะครับมาถามป้าครับ
ท่านผมได้ยินอะไร
อะไรอะไร
ทำลงรถให้สูงขึ้นนิดนึง
อ๋อสั่งทำลงรถแล้ว
เฮ้ย
เอาละ
งานเข้าช่างพงอีกแล้วนะครับ
มีงาน
มาเมื่อไหร่ครับ
ฮะ บ้านได้บอก
บ้านบอกอีก รุ่นไหน
ฮะ
รุ่นไหน
เบิ้งอันไหนก็ได้อันนั้น
อย่าบอกนะว่าเจ้าจะเอารถบัสมา
ฮะ
เจ้าจะเห็นหลังคาสูงปานรถบัสบ่
รถตู้ก็จะหัวเธอขึ้นซ้ำนี่แล้วรถบัสสิเหลือสับผม สร้างว่าถ้ารถบัส
รถบัสประมาณสี่รถบัสสี่ล้านครับ
ป้าทำไมไม่เอา
โอเคนะครับทุกท่านเนาะ เดี๋ยวไปฟังจากปากลุงนะครับ
คิดคิดหรือเปล่าที่ถามเนี่ย
ยังไม่คิด
ฮะ
ยังไม่คิดยังไม่คิด
ถ้าถ้าจะให้มันต้องออกช่วยนะ ออกช่วยได้ไหม เห็นไหม ย่าถาม
ครับ
ออกค่าน้ำมันช่วย
เอาค่าน้ำมันโอเคครับ
ไม่ไหวค่าน้ำมันช่วยค่างวดดีกว่า
โอเค
ป้าเมื่อยนะครับ
สรุปนะมีโครงการให้ทำหลังคายกสูงแล้วล่ะ
สั่งงานสั่งงานแล้ว
ทำหลังคา
อะไรใช่ไหม
ไม่ใช่ทำหลังคา
โรงรถ
เออโรงรถ
ลงรถใช่ไหม
โรงจอดรถ
ครับ เห็นป้าบอกช่างพงเมื่อกี้ว่าให้ทำลงรถ
ลงรถเลยเลยโอ้โห
ลงรถรอเลย ทำต่อเอาดึงมาดึงมา
แสดงว่ามีโครงการคือแน่ๆแล้ว แน่ๆแล้ว
ลุงลงมาแล้วนะครับ
เราหลบแดดก่อนแดดร้อนมาก
ช่างพงรับงานแล้วครับ
ลุงก็เดินทางกลับมาแล้วนะครับทุกท่าน ก็ มีงานด่วน
โอ้โหดูครับพี่พงษ์ครับทำได้เยอะมากนะครับ
ก็ จะทำโรงรถใหม่นะครับทุกท่าน
ด่วนมากนะครับโคตรด่วนนะครับโคตรด่วน
โคตรด่วนเลย
โคตรด่วนนะ
อ่าไม่ใช่โคตรด่วนโคตรโคตรด่วนนะครับเนาะ
สูงตรงนี้เนาะ
ก็จะทำหลังคาใหม่นะครับ
ลุงกลับมาแล้วก็งานเข้าช่างพงเลยนะ
เพื่อ อืม เพราะว่าหลังคารถตู้มันเข้าไม่ได้นะครับ
ตอนนี้เข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้เลยเนาะ งานตรงนี้ยังไม่เสร็จนะครับมาอีกงานนะครับ
งานเข้างานเข้า
แล้วก็มาอีกงาน แล้วก็มาอีกงานนะครับเข้าเรื่อย
ไม่มีจบสิ้น
ๆเพราะว่า งานนี้ก็ งานส่วนตัวก็มีนะครับเมื่อกี้ไปรับงานมานะครับทุกท่าน อ้าวไปถามลุงนะครับ
เอาลุงไปแล้วค่ะ ลุงหาย
กำลังวางแผนอยู่ว่าจะทำไงจะตัดตรงไหนน่ะ
อะไรลูกพี่
ลุงมองมองลงลงหลังคาหลังคา
ตรงนี้ต่ำกับต่ำพี่น้อง
มันตามก็ทำใหม่
กำลังจะมองว่ามัน
ดีอยู่ว่ามันมันไม่ได้เชื่อมใส่เนาะมันเชื่อมไม่ได้นะครับเราถอดถอดออกแล้วก็
เข้าไม่ได้
นะครับ
ยกเลยใช่ไหม
จ้ะต้องยกขึ้นค่ะรถด้านสูงกว่านี้เหรอ
สูงครับ สองเมตรกว่า
ไม่ยากอันนี้เจียออกเจียออกก็ได้แล้ว
กี่เมตรนะลุงกี่เมตร
ท่วมหัวท่วมหัวที่ไปยืนที่
เพราะว่ามัน
รถมันสูงขนาดนั้นเชียวเหรอ
มันก็ท่วมหัวนั่นแหละรถตู้เนาะ
โอ้ดูอยู่ อันนี้เอามันออกง่ายเพราะว่า
แต่เอ็มนี่สูงกี่เมตร
มันมันไม่ได้เชื่อมแบบ
ร้อยเจ็ดสิบสองเมตรก็ขึ้นมาอีกหน่อยดูวัดอันนี้สูง
ไม่เชื่อมแบบถาวรนะครับ
ท่วมหัวใจเอ็ม
โครงการโครงการล่าสุดแล้วนะครับ ช่างพงมองงานแล้วตอนนี้
มองมองดูงานแล้วนะครับ ทำได้ เพราะว่ามันมันบ่ได้เชื่อมแข็ง
เสื้อลุงสวยมากจ้า
เชื่อมมุมมันจะเจอ เดี๋ยวว่าด้านด้านบน
ถามเรื่องอะไรจ๊ะ
เมื่อไหร่นะ
อาทิตย์หน้า
เอารู้ได้ไงเนี่ย
มีเลี้ยงกุมาร
นั่นไงผมว่าแล้วคนนี้ต้องเล่นของ
วันไหนล่ะ ฮะ
รีบไปเบิ่งผลงานไปแน่ เห็นแนมแนมเห็นแล้ววันนี้
เห็นแล้วเห็นในไลฟ์สด โอ้โหเสื้อสวยมากเลยนะคะ
โอ้เรือสองเกาะ
โอ้งามงาม
ระวังเหยียบเด้ออย่าเพิ่งเหยียบเด้อ
เหยียบเด้อ
ไอ้หมอนจะฟ้าเหยียบ
อย่าเหยียบนะ
อย่าเข้าไปเหยียบนะคะ
ไม่เหยียบไม่เหยียบ
แหนติ๊ก
มาถึงแล้วก็เดินไปดู รามนะกระเบื้องนะ
รู้เรื่องก็เบื้องราว
งานตรวจงานเนาะ
เอาปูได้เยอะแล้วค่ะ ต่อไปก็
มันบางอยู่
เอาปูนลุงบลุงได้ซื้อปูนมาบอ
ประหยัดเด้
ซื้อแต่เก้ายาแนวมา
อ๋ออ๋ออ๋อกาวเออ
เห็นบ่นี่ มันบางๆนี่นี่
ไล่ก็เหนียวมัน
มันมันสีหนามันสีหนาแต่ช่วงช่วงนั้นแหละมันก็บางไม่เลย
บางมาเรื่อยๆ
ต้องต้องก็สอบอะไรเท่านั้น
สโลปลงมาป่ะ
ตอนนี้ปูนก็หมดแล้ว
เพราะว่า
ก็จะได้เวลาผสมปูน
จะได้สวดมนต์มาเลย
เย็นนี้จะสวดมนต์นะครับ
สวดมนต์
ได้
ตอนเย็นปูสาสวดมนต์
อยู่ปะ
อยู่ไหม
อยู่
ของลุงอยู่ป่ะ
เลย
นี่ลุง
ยกมือเลยนะครับ
แถวที่เจ็ดแถวที่เจ็ด
ก็สุดยอดเลย
นี่
ลองพ่อดู
เต็มครับเต็มเนี่ย
เดี๋ยว
ยอดนะครับ
ครั้งแรกเลยก็แถว
เดี๋ยวเลย ครั้งแรกของลุง
ครั้งแรกของ
ครั้งแรกของลุง
ครั้งแรกของพง
ของนายพลนายพลช่างพงบอกนายพล
นายพล
โอ้
ระดับนายพลมาปูกระเบื้อง
บ้านนั่น
อืม
ได้ย่านแต่
เนาะ
แสนวิวอ่ะ
เอ้ยจะแล้ว
แสนแสน
แสน
สาหัสไปก่อน
โอเคนะครับคลิปนี้เรา
คอยก็ช่วยผสมปูนเด้เออพี่น้อง